กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีเบิดทุกท่านเด้อ พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิแกงหน่อไม้ป้าลุง นี่ กำลังสิเอาข้าวเบือลงไป แกงบ่หลายป้าลุง เพราะว่ากินละคนสองคนเนาะ อ๋อ กินกับแก้มบุ๋มสองคน นี่คือเห็ด ใส่เห็ดลงไปป้าลุง มีเห็ดละโงกเหลืองแน่ แล้วก็อันนี้คือเห็ดหำพาน แล้วก็มีจีหล่อนำ แล้วก็มีหมากพริกหล่อนำป้าลุง บ่แซ่บอะ มันว่าไปเลย อันนี้คือเห็ดก่อดอกเหลืองๆ ใส่ลงไปเนาะ กินนำกันเด้อจ้า แกงหน่อไม้ยามตอนงายแก่ๆ ป้าลุง ตอนนี้ก็สิค่ำแล้ว คำว่าตอนบ่ายก็บ่บ่ายเนาะ ปลาแดก ตองปลาแดกลงไปป้าลุง แต่ว่ารอให้หม้อผดก่อน โอ๊ย ตอนนี้กำลังตองปลาแดกลง กำลังตองปลาแดกลงไปเนาะป้าลุง แนวกินบ้านนอกบ้านนาเฮาคือแกงหน่อไม้ สำคัญที่สุดเนาะ แกงหน่อไม้แล้วก็ตำบักหุ่งเนาะป้าลุง กินดุที่สุด คือตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้นี่แหละ บาสองมื้อก็คือโดนแล้วแกงหน่อไม้ แนวเฮามักเนาะป้าลุงเนาะ หน่อไม้ไหลสดๆ ร้อนๆ ไปหากับลูกแก้มบุ๋ม ไปแล้วก็ตกใจพี่น้องเอ้ย ตกใจหยัง ตกใจตื่น ในก้นพายเฮาน่ะ พายลุ่ม เสียงดังขวากขวากขวาก เฮาก็แนมหาคนบ่เห็น เห็นแต่กกไม้แบบขวากๆ เนาะ แล้วพอเห็นอันที่ว่าแม่ลาว อันลูกของลาว ที่ว่าอยู่ไพหั้นนะป้าลุง ลาวแต่งให้ลูกลาวไปหาหน่อไม้ ส่ำลูกกิกกี้นี่ ลื่นก็สิลื่นนำปีนี่แหละ หาหน่อไม้มาให้แม่แกง ให้เฮือนใกล้ๆ แกงให้กินว่าซั่น แม่คาอยู่กรรมอยู่ไฟเนาะ เสียงดังกว่าคั่วเลย เฮาคิดว่าผีหลอกกลางเว็น <laughs> แก้มบุ๋ม แก้มบุ๋มมีหมู่มาเล่นนำพี่น้อง ลูกของแม่อยู่ไฟนั่นแหละ นำมาเล่นนำ บ่แซ่บก็ว่ากันไปเลยพี่น้อง ปลาแดกกับปลาแดกปลาของซ้ำเนาะ แซ่บแน่นอน กำลังฟดพี่น้อง ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มเอาปลาแดกใส่แล้ว ก็สิเอาแป้งนัวลงไปเนาะพี่น้อง แป้งนัวก็ โอ้ย คันแม่นว่าต้องซื้อปลาแดกแป้งนัวแห้งกะเต็ก ป้าลุงเอ้ย แป้งนัวก็บ่ได้ซื้อ ยากแม่ยายจอย แม่ยายจื้น ฝากมาให้กิน เหลือถุงเดียวนั่นแหละป้าลุง พอดองกิน กุ้มเป็นเดือนพุ้นแหละ ถุงนี่ ถุงเดือนปลายเนาะ ถุงละโล แกงหน่อไม้สดๆ เด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเด้อ มีจิหล่อแล้วมีบักพริกหล่อพี่น้อง แล้วก็มีเห็ด กินกับลูกสาวแก้มบุ๋มสองคนพี่น้องเอ้ย ก็สิบ่แซ่บแน่ โอ้ย เมื่อวานนี้น้องนัดมาวานนี้ก็บ่ได้พากันหาหน่อไม้ซุ่มกันเลย เพราะว่าฝนตกรินเนาะ ฝนก็ตกแฮงอีหลีหลอพี่น้องเอ้ย วานนี้ มื้อนี้ยังว่าหยะว่างแน่ ซีมมันก่อน สุดยอดเลย แซ่บ แซ่บแซ่บ กินคนเดียวพี่น้อง บ่ยากปานใด เพราะว่าบ่ได้ญาติกันกินแล้วมันบ่สิโอเคปานใดเนาะพี่น้องเนาะ กินเฮือนแม่ใหญ่จื้นส่ำนี้บ่พอดอก ต้องหม้อนี่โลด เฮือนแม่อาเนย คิดฮอดแม่อาเนย คิดฮอดเอื้อยสนีเด้ แกงหน่อไม้นี่ อยากให้เอื้อยสนีกินนำกันเด้พี่น้อง เอื้อยเฮาเนาะ มากินนำกันเด้อ เอื้อยสนีเอ้ย สิแกงมาจั่งสิแกงให้กิน ตอนนี้สิกินถ่าก่อน หิวแฮงป้าลุง คิดฮอดก็ได้แต่คิดฮอดนั่นแหละ จักหน่อยก็มาแล้ว <laughs> น้อง ป๊าดโธ่ เสียทีแต่บ่มีหมู่กิน เฮามักใส่หลายๆ พี่น้อง นี่ผักขะแยงก็สิเต็มหม้อแล้ว แม่น้องแก้มบุ๋มมักใส่ผักขะแยงหลายๆ เนาะ นี่ มื้อนั้นเสียดายลูกสาวไปเก็บมาได้สองสามต้น มื้อนี้สิใส่หลายๆ โลดมื้อนี้ นี่ป้าลุง ป้าโธ่ บ่แซ่บ แต่มันว่าไปเลยติดกา มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อ เอฟซี สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน นี่ แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังสิตักพี่น้อง สิตัก นี่ ผักขะแยงเฮาก็มักหลายๆ <coughs> แต่ตอนตะกี้เนาะพี่น้อง แต่แม่น้องแก้มบุ๋มยังน้อยเนาะ ไปหาขี้ซี ไปหาขี้ซีก็อดๆ หิวๆ เนาะพี่น้อง เฮาคิดเห็นตะกี้โลด เพราะว่าป้าเฮือนใกล้นะเพิ่นอึดข้าว ลูกเพิ่นก็หลาย เลยแกงหน่อไม้นะต้องใส่ผักขะแยงหลายๆ ป้าลุง ก็กินแต่ผักขะแยงหั้นแหละ ข้าวนะบ่ได้กินป้าลุงเอ้ย แต่ตะกี้เนาะ เพราะว่าเฮาไปกินข้าวอยู่เถียงเขาเจ้า ก็เฮาสิฮู้ แต่พ่อใหญ่จ่อยก็บ่เคยพาลูกอึดดอก แต่คนอื่นนะอึด เฮาไปแหว่เถียงเขาเจ้า ป๊าดโธ่ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย สิกินกับลูกสาวสองคน สบายดีพี่น้อง แกงแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย กินนำกันเด้อ สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน ตอนนี้ก็หิวข้าวแฮงพี่น้อง แกงหน่อไม้สดๆ เต็มกระซ้ำเหล็กพี่น้องเอ้ย กินลูกกิน สุดยอดเลย คิดฮอดกิกกี้เด้
ต้องชิมก่อนลุง
แซ่บบ่ลูก
แซ่บลุง แกงแซ่บอยู่ นัวแฮงลุง
กินกับลูกสองคนพี่น้อง ลูกกิน
ไปกินน่ะ เดี๋ยวผมก็ไปกิน
แกงหน่อไม้ป้าลุง สามมื้อก็ว่าเหิงเลยเนาะ แกงหน่อไม้ กินคู่มื้อก็บ่เบื่อป้าลุงเลย นี่คือหมักพริกโล บ่มีผักกับปลาลุง แซ่บแล้วกินกิน
ไม่ขอยังหลบปาก
<laughs> ลวกปากไว้ก่อน
คนก็จะต้องจ้ะ
หิวข้าวแน่ปะลุงเอ้ย พอง่ายเที่ยงเลย ง่ายบ่ายเลยเนาะ กล้องแม่น้องแก้มบุ๋มไกลไป กินมัน
ลวกปาก มันลวกปาก
มาลวก <laughs> ที่ลูกอะเป่าก่อนที่เลย ลูกก็หิวข้าวคือกันปะลุงเลย หาหน่อไม้มาเพื่อสิแกงอีกเนาะ
น้องที่บุ้มมากินสิได้แล้ว ไปแบบประเทศพอดอก
คิดว่าสิได้เฮ็ด ขี่รถไปน่ะ เห็นเห็ดปะลุง บัดไปหาคักๆ น่ะบ่เห็น ก็เลยหาหน่อไม้มาแกง อะไรปะลุงเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปปะลุงเอ้ย ฝากเบิ่งฝากชมคลิปต่อไปเด้อ สบายดี